นั่งนั่งนั่งเฮ้ยแสนอีกยกเดียวนะนอกมันให้ได้เลย
ผมไม่ชกแล้วพี่มันบาป
อะไร
พี่ก็ดูหน้ามัน ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย
ไม่เอาน่ะอย่าคิดมาก
ชนะไปแล้วได้อะไร
ทีเดียวนะ
ชีวิตมันคืออะไร
อะไรของเนี่ย
เราเกิดมาทำไม ยังไงผมก็ไม่ชก
ฮอลเมนโทลิปตัสเย็นสู้สู้
อีกยกเดียวนะนอกมันให้ได้เลย
ผมไม่ชกแล้วพี่มันบาป
อะไร
ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย
จะไม่รู้เหรอ
ชีวิตมันคืออะไรยังไงผมก็ไม่ชก
ฮอลเมนโทลิปตัสเย็นสู้สู้
เฮ้ยแสนลุก
ชนะแล้วได้อะไรพี่
ว้ายละไปต่อยให้หน่อยไปไอ้ไอ้แสนเป็นอะไรเนี่ยบ้าเปล่า
พี่ละบ้า
ฮอลเมนโทลิปตัสเย็นสู้สู้
ร้อน เอาอะไรเย็นๆมากินหน่อยสิ
จันแนว
รอเดี๋ยวครับพี่ อย่างพี่ต้องเจอเนี่ย ทั้งตู้
อะไรเนี่ยไม่เห็นเย็นเลย
ลงนี่ไหมจ๊ะ
แค่หอนเม็ดเดียวนี่พระอาทิตย์นะ
ฮอลเมนโทลิปตัสเย็นซ่า
อีกเม็ดไหมจ๊ะ
ในพินัยกรรมนี้ระบุว่ามรดกทั้งหมดของตระกูลสว่างวงตกเป็นของ พจมาน
ก็ดี
อ้าว ไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ ไม่อิจฉาเหรอไม่ไม่
ในละคร ต้องตบกันนะ
เบื่อ
ไม่เสียดายเหรอ ตบกันหน่อยนะ
ฮอนตะไคร้ซิตรัสใหม่
ไง
เย็นสดชื่นใจ
สิงเอ็งฆ่าพ่อข้า ก็พ่อเอ็งแสหาเรื่องเอ็งอยู่หวะเฮ้ยจัดการ
ได้ลูกพี่
เฮ้ยหยุด ฟิล์มก็เก่าแต่ทำไมเสื้อสีสดใช้อะไรซัก
น้ำยาซักผ้าสีไฮยีน
แล้วคราบเลือดอ่ะ
ถอดเสื้อมา
น้ำยาซักผ้าสีไฮยีนขจัดคราบฝังแน่นได้อย่างหมดจดและทำให้สีสดใส
เฮ้ย
ไฮยีน
อยู่เด้
ให้พี่ช่วยดีกว่าไหมน้อง หยุดนะ นี่มันเหยี่ยวด่างนี่หว่า ตึบ ไปไหน เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย
เพ่ ใช้ไฮยีนซูเปอร์โอทูแล้ว
ดีเลย
ดี
ทำไมน้ำไม่ไหลอ่ะ
ก็เปิดยังอ่ะ
ใหม่พลังซูเปอร์โอทูจากไฮยีนช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้หมดจดและทำให้ผ้าสีสดใส
พี่มันอยู่นั่น เหยี่ยวแดง
แดงแป๊ดเลย ไฮยีนซูเปอร์โอทู